สวัสดีครับต้อนรับสู่เล่าหลังเกมนะครับอ้าวกลับมาเหมือนเดิมนะครับหลังจากที่ลิเวอร์พูลลงสนามไปนะครับก็หยิบยกประเด็นเรื่องราวต่างๆรายละเอียดในเกมหรือว่ามีใครพูดถึงเกมนี้อย่างไรบ้างนะครับก็เอามาเล่าสู่กันฟังเนาะแบบเรียบง่ายไม่ซับซ้อนเหมือนเดิมนะครับอ้าวฝากกด subscribe ไว้ก่อนเลยนะครับขอบคุณมากๆครับหรือว่าใครอยากจะสมัครสมาชิกช่องนี้ก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับ เกมล่าสุดก็คือ UEFA Champions League นะครับรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 ครับซึ่งเล่นที่แอนฟิลด์ครับปรากฏว่า เสมอไป 3-3 โอ้โหดุดันมากครับ แล้วก็ช่วงท้ายค่อนข้างจะมีอารมณ์แบบบีบหัวใจเล็กน้อยเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวมาว่ากันค่อยๆไปทีละจุดทีละจุดเอ๊ะทำไมมันโดนยิงเยอะเหลือเกินแหมยิงกันแบบถล่มทลายเหลือเกินนะครับมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับเดี๋ยวติดตามไปพร้อมๆกันนะครับ รายชื่อผู้เล่นออกมานะครับก็ เยนคล็อปเปลี่ยนไป7ตำแหน่งเลยโอ้โหแนวรับนี่มาแบบชุดแบบว่า ได้เสียวซ่านกันแน่ๆนะครับโจโกเมสโกนาเต้มาทิปแล้วก็ซิมิกาสนะครับอาลีเป็นผู้รักษาประตูเหมือนเดิมนะครับส่วนตรงกลางเนี่ยนะครับมีเฮนโดมี เกต้ามีเจมส์มิลเนอร์นะข้างหน้า พักทั้งซาร่าพักทั้งมาเน่ครับแล้วก็ใช้บ๊อบบี้ใช้โชต้าใช้หลุยส์ดิอาสส่วนคนอื่นที่โดนที่ได้พักไปก็นั่นแหละครับเทรนต์ ร็อบโบฟานไดฟาบินโยนะครับที่เป็นตัวสำรอง ติอาโก้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งรูปเกมเปิดมาเนี่ยมันเหมือนกับในเกมแรกเลยที่ อีบูโกนาเต้นั้นโหม่งจากลูกเตะมุมเข้าไปตุ้มเข้าไปนะครับก็ สบายๆนะฮะไม่น่ามีปัญหาอะไร เพียงแต่ว่าหลังจากนั้นนะครับมันก็เริ่มมีแผลมากขึ้นครับโดยเฉพาะในแนวรับนะซึ่ง เราก็ต้องยอมรับครับว่าพอมันเปลี่ยน7ตำแหน่งแบบนี้ครับแล้วกองหลังเนี่ย จาก3ใน4เนี่ยสำรองนะครับทั้งโจโกเมสทั้งโกนาเต้รวมถึงซิมิกัสเนี่ยเป็นแค่ตัวสำรอง เพราะฉะนั้นเนี่ยจะให้มันเสถียรมันมั่นคง มันก็เป็นไปได้ครับแต่มันก็ยากหน่อยนะฮะหลังจากนั้นเบนฟิก้าก็ยัง มีช่องไฟให้เล่นเยอะหน่อยครับจากกลางหรือมาถึงตรงแนวรับเนี่ยที่พยายามจะ ดันขึ้นสูงตามวิธีการที่เล่น high line อยู่แล้วอันนี้เป็นเรื่องปกติเป็นระบบเป็นแท็กติกเป็นแบบแผนที่ลิเวอร์พูลยึดมั่นอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าคุณภาพของคนเนี่ยมันก็อาจจะแตกต่างกันนะฮะมีความเหลื่อมล้ำกันมากเราจึงเห็นช่องไฟในแต่ละจุดเนี่ยนะฮะแบ็คขวามาเซนเตอร์ฮาฟเซนเตอร์ฮาฟคู่กันหรือเซนเตอร์ฮาฟไปแบ็คซ้ายเนี่ย มันมีช่องให้จิ้มให้แทง แล้วก็โดนจนได้ครับ นะครับเป็นกอนซาโล รามอสที่ตีเสมอให้กับเบนฟิก้าได้แต่ลูกฟรีคิกลูก set piece เนี่ยมันก็ยังถือว่าเป็นทีเด็ดมากๆครับ ของลิเวอร์พูลและวันนี้เนี่ยคอสตาซิมิกัสค่อนข้างโดดเด่นได้รับตำแหน่งเป็น Player of the Match ด้วยนะครับนักเตะยอดเยี่ยมประจำเกมนี้เพราะมีแอสซิสต์2ประตูนะฮะอีกลูกคือนั่นแหละฮะเปิดมาให้กับทางบ๊อบบี้นะครับไปเข้าไปตุ้ม เกมรุกครอสด้านซ้าย ส่วนอีกประตูก็เป็นบ๊อบบี้ในลักษณะเดียวกันเลยครับที่โชต้านั้นตวัดเข้ามาซึ่งเช็คแล้วก็ไม่ล้ำหน้า ประเด็นคือพอมันนำห่างนั่นแหละครับ 3-1 นะครับรวม2นัดก็เป็น 6-2 มันก็ ค่อนข้างจะ เราต้องยอมรับว่ามันลดระดับ เรื่องของสมาธิลงครับเพราะสกอร์มันขาดมาก 6-2 แล้วเหลือเวลาอีกประมาณสัก20กว่านาทีนิดๆนะครับ บรรดาตัวสำรองก็ค่อยๆทยอยปรับเปลี่ยนกันลงมาเราได้เห็นทั้งซาร่ามาเน่จิอาโก้ฟาบินโยอะไรพวกนี้นะฮะค่อยๆทยอยกันลงมา มันก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรมากมาย เพียงแต่ว่าพอเล่นๆไปครับ เมื่อสมาธิมันลดระดับลง ซึ่งคล็อปบอกว่าไม่ได้เป็นเรื่องซีเรียสนะครับเพราะว่า เราก็เป็นแค่มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งครับมันย่อมมีอารมณ์ที่แบบ ผ่อนคลายลงเล็กน้อย ด้วยสกอร์ที่มันนำห่างแบบนั้น แต่ในมาตรฐานของเวทีระดับใหญ่แบบนี้แบบ UCL เนี่ย ถ้าคุณผ่อนคันเร่งเมื่อไหร่โอกาสที่จะโดนลงโทษเป็นไปได้สูงครับเพราะว่าคุณภาพของทีมเนี่ยโดยเฉพาะมาถึงรอบน็อกเอาท์เนี่ยรอบ8ทีมสุดท้ายเนี่ยนะครับมันไม่หนีกันเท่าไหร่หรอกครับต่อให้มองไปที่ชื่อชั้นแล้วเฮ้ยโอ้โหลิเวอร์พูลมันดูดีกว่าแน่ๆ แต่พอลงสนามแล้วมันอีกเรื่องนึงครับ แล้วมันก็เป็นแบบนั้นครับแล้วช่องไฟที่มันเปิดได้แหละครับระหว่างโจโกเมสไปที่โกนาเต้โกนาเต้ไปที่มาทิปอ่ะเนี่ยเอาแค่2ช่องใหญ่ๆเนี่ยนะครับ โดนทดสอบอยู่เรื่อยๆโอ้โหแล้วแนวรุกของเบนฟิก้ามันก็แบบ นะไม่ได้ว่าขี้หมูขี้หมาอะไรนะครับ ตุ้มเข้าไปไล่เป็น 3-2 เยเรมชุกเฮ้ยเริ่มเอานี้แล้วนะครับแล้วก็สุดท้ายก็มาโดนจนได้ 3-3 ดาวินนูนเยสโอ้เด็กคนนี้นี่ น่าสนใจเลยกันสิ่งที่มันบ่งบอกก็คือ2ลูกหลังที่เสียนะครับมันมาจาก การเล่นกับลายสุดท้าย ในแนวรับของลิเวอร์พูลครับโดยตัวรุกของเบนฟิก้า ซึ่งมันก็นั่นแหละครับ เหลื่อมไม่เหลื่อมเหลื่อมไม่เหลื่อมแต่สุดท้าย VAR ช่วยได้ซึ่งมันก็บ่งบอกชัดเจนว่ามันไม่ล้ำทั้งสองลูก มันทำให้เราเห็นเลยครับว่า คนกำหนดทิศทางในการเล่นลายสุดท้ายเนี่ย ซึ่งจริงก็คือเฟอร์จิล ฟานไดค์นะครับพอไม่อยู่มันเห็นเลยว่าเอ้ยมัน คุณภาพนะศักยภาพของฟันไดเนี่ยมันเจิดจรัสเหลือเกินไม่มีคนคอยแบบกำหนด ให้เสียงหรือควบคุมจังหวะการเล่นต่างๆแค่1เซนติเมตร1เมตรทุกอย่างแปรเปลี่ยนได้หมดเลยครับ ซึ่งสุดท้ายมันก็ออกมาเสมอ 3-3 แล้วโดยเฉพาะแบบหลังจากที่เสมอ 3-3 เลยนะครับโอ้โหเบนฟิก้า มีช่วงที่ ขย่มให้มันใจมันเต้นอย่างเงี้ย ช็อตที่เดวินนูนเยสยิงแบบตุ้มกะเสียบ โคนเสาอะนะครับ เอาจริงนะว่าแรกผมว่าโอ้โหไม่น่ารอดแหละ แต่ยังดีครับอลิสันเบเกอร์ มือมาถึงพอดีเป๊ะเลยแล้วรับได้พอดี หรือในช็อตที่ มีอีกลูกสองลูกที่ส่งเข้าตูตะข่ายแล้วก็โดนเช็คล้ำหน้าไป ซึ่งหลังเกม ด้วยสกอร์ออกมาแบบนี้ครับสรุปก็คือเสมอ 3-3 รวมผล2นัดลิเวอร์พูลชนะ 6-4 คล็อปก็บอกว่า happy ครับยังมีความสุขอยู่ เขายอมรับครับว่าโอเคครับ เราเปลี่ยนผู้เล่น7ตำแหน่ง มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับกับสถานการณ์ที่คุณมีโปรแกรมแบบ3วันนัด3วันนัดแบบนี้แล้วแต่ละนัดเนี่ยมันสำคัญมากๆมันเกี่ยวโยงไปทุกถ้วยเลย เพราะฉะนั้นมันต้องค่อยๆคิดให้ดีครับ แต่เมื่อเปลี่ยนแล้วคุณก็ต้องยอมรับให้ได้ครับว่าต่อให้เกิดอะไรขึ้นก็ต้องยอมรับมันให้ได้ เราไม่สามารถไปคาดหวังได้ว่าบรรดา การเปลี่ยนทีมในเกมนี้มันจะทำให้ทุกอย่าง มันสมบูรณ์แบบนะฮะสิ่งที่คล็อปบอกว่าปัญหาเดียวที่มันเกิดขึ้นก็คือเมื่อเวลาเราเสียบอลครับ เมื่อลิเวอร์พูลเสียบอลเนี่ยนะฮะ การจัดการในเกมรับมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คือยังไม่รู้ว่าพอเสียบอลเสร็จปุ๊บแล้วต้องทำอย่างไรต่อไปไอ้ตรงนี้แหละมันเป็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นจนเกิดช่องว่างช่องไฟหรือว่าการ เช็คไลน์ที่มันไม่เนียบเท่าไหร่นั่นแหละครับ แต่ถามว่าต้องไปแบบเดือดดาลอะไรขนาดนั้นหรือเปล่าคล็อปบอกไม่ครับสบายๆมากครับ ช่วงที่นำ 3-1เราก็เห็นครับว่ามัน โอเคยอมรับครับเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง มันก็ต้องมีช่วงเวลาที่ เผลอไผลไปบ้าง อะไรงี้ไปบ้างแต่สุดท้ายแล้วผลลัพธ์สำคัญที่สุดคล็อปพูดอยู่อันผมชอบมากบอกว่า ถ้าในสถานการณ์แบบนี้นะฮะถ้าเราเข้ารอบรองชนะเลิศยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้แล้วจะไม่ให้เราดีใจเนี่ย ผมว่ามันคงเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องเท่าไหร่ ซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นครับด้วยสกอร์รวม 6-4 ลิเวอร์พูลตีตั๋วเข้าสู่รอบต่อไปได้สำเร็จ แม้ว่าเราจะเห็นปัญหานะครับว่าเปลี่ยนตัวเยอะจะตำแหน่งนะฮะแนวรับอาจจะเล่นด้วยกันน้อยนะครับ ทำให้การประสานงานหรือลายสุดท้ายการยืนตำแหน่งมันมีช่องไฟเยอะอยู่ หรือในช่วงที่เสียบอลแล้วไม่สามารถจัดการกับสถานการณ์ตรงนั้นได้ดีเท่าที่ควร แต่สุดท้าย ผลลัพธ์เป็นไปตามเป้าครับ แล้วเขาก็บอกว่า happy ครับมีความสุขครับหลังจากนี้ในการเจอกับ Villarreal tough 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 เกมเลยครับเขาบอกว่าโคตรยากยากยากโคตรโคตร หนึ่งอย่างที่คล็อปบอกไว้ก็คือ คุณอย่าลืมว่าที่ Villarreal นั้น คนเป็นโค้ชคือโค้ชที่ถนัดในการเล่นฟุตบอลถ้วยดีที่สุดคนหนึ่งของโลกครับ นั่นคืออุไนเอเมรี แต่ที่เหลือเราก็ต้องลุยกันต่อไป เกมสำคัญ อยู่ที่วันเสาร์ครับ อย่างที่คล็อปบอกอยู่เสมอเกมสำคัญคือนัดต่อไป วันเสาร์ FA คัพรอบรองชนะเลิศเจอกับแมนซิตี้วัดอีกทีหนึ่งส่วนแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยนะฮะนัดแรก 27 เมษายนครับใน2วันที่ 3 พฤษภาคม ก็ รอลุ้นกันนะครับส่วนเกมนี้ไม่เป็นไรครับไม่ต้องซีเรียสครับแล้วก็อย่างที่คล็อปบอกนั่นแหละครับเข้ารอบแล้วนะเข้ารอบรองชนะเลิศแล้วอยู่ในเส้นทางในการลุ้นแชมป์4รายการนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องมา กังวลหรือซีเรียสหรือบ่นอะไรขนาดนั้นมีความสุขกับมัน ลุยไปด้วยกันแล้ว จนจบฤดูกาลค่อยมาดูอีกทีครับว่าเรายืนอยู่ตรงจุดไหนเหมือนเดิมนะครับอ้าวฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับช่วงนี้ช่วงสงกรานต์ด้วยเนาะก็ดูแลสุขภาพร่างกายนะเดินทางให้ปลอดภัยถึงที่หมายถึงที่บ้าน สนุกสนานอบอุ่นมีความสุขดื่มกินก็พอประมาณเนาะแล้วก็เดินทางกลับมาสู้กันต่อนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขในช่วงสงกรานต์นี้นะครับขอบคุณมากๆครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ